โอ้ my god นาเนะ ไปไหว้พระมาหนุกมา เพื่อนพี่เป็นไงบ้าง ไอ้สัตว์กวนตีนกูเหวอ <laughs> เพื่อนพี่เป็นไงบ้าง เข้ากันได้ดีไหม เธอฉันเพิ่งอาบน้ำนะแต่ว่าฉันไม่ได้เป่าหัวหัวมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ใช้ได้นะ ดู ดู Space Jam ไปครับ ดู เอ่อ King Richard King Richard หนุกไปดูเลยใน เอช บี โอ หนุกมาก พี่หวาน ไม่ได้ยินเหรอ ทำไมถึงไม่ได้ยินล่ะ เธอไม่ต้องถามฉันว่าฉันเหงาไหม มาก เฟยเฟย คิดถึงฉันเปล่า ไม่แกทำอะไรอ่ะ แกว่างไหม ช่วงนี้แกว่างๆไหม ไอ้หลุย เบาๆนะครับ อย่ารุนแรงมาก เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวพี่โทรหา สวัสดีครับ เฟยกูเพิ่งสระผม แต่กูไม่ได้เป่า ใช่ไหม ว่างอ่ะ เฟยเฟย ยังไม่หายเลยจ้ะไอ้ลุง น่าจะสามสิบ สามสิบน่าจะออกได้แล้วนะ น่ะ ยี่สิบเก้า สามสิบ วันนี้เท่าไหร่ ยี่สิบแปด พรุ่งนี้ยี่สิบเก้า วันนี้สามสิบ ไม่ยี่สิบเก้า สามสิบแหละ สามสิบน่าจะได้ออก เห็นไหม ว่างเนาะ คนเราชีวิต มาอินดู ไอเฟยนาฬิกามาแล้ว ใช่ปะ เห็นอยู่รูปล่าสุด แต่ใหม่เขาจะซื้อนะครับทุกคน ใหม่เขาจะซื้อรุ่นที่ นักร้องท่านหนึ่งเอาไปร้องขั้นเวลา กีฬากีฬาหนึ่ง สิบกว่าใหม่เขาจะซื้อ ป้ายยาโดยเฟยเฟยอลิส Business Proposal ดีไหม Business Proposal เออ ไอ้ไบร์ทหายไปเลยเนี่ย หายไปไหนเนี่ย โอเค โอเค บ๊ายบายนะเธอนะ พักผ่อนนะ เฟยไปแล้วเหรอ ไอ้เฟยมันไปแล้วว่ะ เจอกันจ้า บ๊ายบายอลิสเธอดูไอ้นี้หรือยัง King Richard เลิศ อะไรจ้าอาม อะไรจ้า อะไรนะจ้า ไอ้เหี้ยผมทุเรศมากเลยอ่ะ กันไม้กันไม้อยู่ไหนอะ มาแอบดูฉันเหรอ ไหนอะ อันนั้นนะ กันสมัย ไปสระผมใหม่ก่อนได้ป่ะ เออดีจริง ตอนนี้อยากดูเรื่อง อะไรอีกอ่ะ มันมีอะไรนะที่มันเป็น แอล จี บี ที ใน Netflix อ่ะ ชื่อเรื่องอะไรนะจำไม่ได้ กันมามันพิมพ์ไม่เป็นหรอ หรือไง อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับกันทำไม ชอบผมเท่ มุมไหนดีวะเนี่ย ตอนนี้ มาอีกแล้วไอ้ดังมาอีกแล้ว ดัง Happy Birthday Mom ให้ด้วยนะ มีของขวัญให้เปล่า วันเกิดแม่แต่ว่ามีของขวัญให้กูเปล่า ต้องมีหน่อยนะ เหมือนอุลตร้าแมน เออเออเออเรื่องนี้แหละอลิส Heartstopper Heartstopper เออเดี๋ยวดู จะดูเรื่องนี้ Heartstopper ยายฮัลโหล พี่ก้องจ๋า กักตัว แต่ไม่ได้หยุดซื้อเลยจ้ะ ไม่มีหยุดซื้อของไม่มีหยุด จริงๆ ไปแล้วเหรอกันไม้ไปแล้วอะ เรื่องเก่าเล่าใหม่ อืมใช่ เออพี่ก้องเมื่อไหร่จะไอ้นี่กะโละของอะ โละของสิฉันจะได้ไปเลือก อีเมียวอุ๊ยโทษครับทุกคนใช้คำพูดไม่เรียบร้อย อีกห้านาทีไม่ใช่ไม่ใช่สองนาที พี่ก้องโละของเร็ว ขอหนังหนึ่งเรื่อง King Richard เพื่อนเรื่องนี้น่าดูมาก เพื่อนดูยังดูนก็ได้ ดูน D U N E ดูน ดีมาก ยัง คาดว่าน่าจะหายแล้ว นะครับ เดี๋ยว สามสิบเดี๋ยวไปตรวจว่าสามารถทำงานได้หรือยังถ้าตรวจแล้วสามารถทำงานได้ก็ ก็สามสิบไม่ก็หนึ่งก็เริ่มทำงานวันแรก กลับไปชดใช้กรรมจะไปอยากพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาให้จองบัตรจัสตินบีเบอร์วันแรก นะครับทุกคน พรุ่งนี้เขาให้จองบัตรจัสตินบีเบอร์วันแรกบัตรแพงสุดหมื่นหก ตายค่ะหมื่นหกตายค่ะ ร้องเพลงไม่ร้องค่ะ มีออฟ ไปไหมคะ ไม่แน่ใจเลยครับดูดูก่อนว่าจองบัตรได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาจองบัตรตอนเช้า อย่าแย่งนะคนดูห้ามแย่ง ห้ามกด คนดูห้ามกดทุกคนขอกดขอร้อง จะนอนกันแล้วเหรอจ๊ะสี่ทุ่มเองเดี๋ยวเพิ่งนอนสิ อามทำไรอ่ะ อาม อามทำไรบอกหน่อย ข้างหลังฉันคือ รูปเนี่ยเธอจะให้เป็นใครอ่ะเป็นหมอน ไม่ได้ฉันก็อยากดูเธอเธอพวกเธออย่าขอร้องพรุ่งนี้ อย่ากดนะครับขอร้อง ผมจะไปซื้อแบบประมาณ ถูกสุด ในเพื่อนเพื่อนชวนคุยหน่อยสิเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีเพื่อนนะครับ เพื่อนหายคือไม่มี หายหรือยัง น่าจะน่าจะหายแล้วมั้ง ไม่มีตังกด วอร์มมือรอเลย พี่กอง อย่าเอาเพื่อนไปเยอะนะ ไม่มีอะไร ไห ไหใหญ่ไหใหญ่ หายยังเปล่า อะไรติดหู ต้มหูต้มหูติดหู อีเตไม่รู้ไปไหนอะครับหายไปไหนก็ไม่รู้ ใช่ไหมล่ะ ยังไม่หายครับทุกคนยังอยู่ตรงนี้ นะ ใครพิมพ์มาจุดๆ ไปแล้วดีกว่า ไปแล้วนะ เตรียมตัวพรุ่งนี้เจอกันแน่ จัสตินบีเบอร์